สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง Story ดีๆพันนี Channel อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาเข้าไปซื้อของนะคะ มื้อนี้สิพาเข้าไปซื้อของนะคะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะเฮาสิเข้าไปช้อปปิ้งในเมืองนะคะ ไปซื้อของใช้นะคะมาไว้นะคะมื้อนี้ ป่ะเราเดินทางกันเลยค่ะ ไปพี่น้องเดินทางกันเลยนะคะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศมื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็สิมีเมฆหลายจักหน่อยเด้อพี่น้อง เหมือนฝนจะตกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีอยู่นะคะมื้อนี้บรรยากาศดีอากาศบ่ค่อยร้อนนะคะ การเดินทางของเราข้างทางของเราก็สิเขียวไปด้วยข้าวนะคะ พี่น้องช่วงนี้เพราะว่าเราก็ได้หว่านข้าวแล้วนะคะข้างทางเพิ่นก็ได้หว่านข้าวพี่น้องก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะคะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเราก็สิเขียวขจีสวยงามนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงในเมืองแล้วนะคะ พี่น้องก็แวะซื้อของนะคะ ตอนนี้ ก็แวะซื้อของ ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปยังบ่ทันได้ไปซื้อของใช้นะคะ ตอนนี้แวะซื้อของอันที่จะมาซ่อม บ้านซะก่อน ตอนนี้เราก็ได้เดินทางไปที่จะไปซื้อของใช้แล้วนะคะมื้อนี้เราก็สิไปซื้อของใช้อยู่ไฮเปอร์มาร์ทนะคะ พี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็ขี่รถออกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นบึงพระลานชัยเรานะคะ สถาน อ่า เป็นบึงพระลานชัยนะคะ พี่น้องบรรยากาศรอบบึงก็สิสวยงามอยู่นะคะ ผู้คนก็มาเที่ยวหลายอยู่เดะมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าอ่าสงสัยเพิ่นสิเฮ็ดสะพานข้าม เข้าไปตรงเกาะกลางบึงใหม่นะคะ เป็นบางหม้องนะคะ ก็เห็นเพิ่นซ่อมอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะคะ พี่น้องชมบรรยากาศ บึงพระลานชัยเรานะคะ สวยงามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ไปค่ะ เดินทางเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงไฮเปอร์มาร์ทแล้วนะคะ พี่น้อง เราก็ได้เลี้ยวเข้ามาแล้ว มื้อนี้คนก็มาซื้อของหลายหลายค่ะเหมือนเก่านะคะพี่น้อง คนเต็มเลยไปเลยค่ะว่าเฮามื้อนี้เฮาสิได้หยังแหน่ อันนี้ก็มาซื้อสบู่อาบน้ำนะคะสบู่อาบน้ำเฮาหมดนะคะมื้อนี้ก็สิมาซื้อสบู่ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มซื้อพวกอ่า น้ำยาล้างจานนี่จั่งซี้ล่ะค่ะของใช้นิดๆหน่อยๆนะคะ มีเวลาวันหยุดเราก็จะเข้ามาซื้อของไปไว้ท่าใช้นะคะพี่น้อง สบู่อาบน้ำลดราคานะคะมื้อนี้ สิซื้อมาเก็บไว้ท่าใช้ หลายจักหน่อย บ่ได้ซื้อมาขายเด้อพี่น้องซื้อมาใช้ค่ะ เลือกเอานะคะ เอา มาลองกินคะๆกันเบิ่งค่ะว่าอันใดมันสิใช้ได้ใช้ดีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเราก็ได้เต็มรถเลย <laughs> บ่ได้เอาไปขายเด้อพี่น้องซื้อไว้แต่ใช้ซื้อมาใช้นะคะ บัดนี้เราก็มาเอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานมื้อนี้ ซื้อของใช้นิดๆหน่อยๆค่ะมื้อนี้เอามาเก็บไว้อันใดขาดก็ไปซื้อมาไว้ มีเวลาว่างเราก็ไปซื้อมาไว้นะคะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า เอาฟอยล์ขัดหม้อนำแหน่ แล้วเราก็ซื้อของครบแล้วเราก็สิมาจ่ายเงินนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็หิวข้าวเด้บัดทีนี้ หิวข้าว ก็เลยมาแวะกิน พิซซ่านะคะ อันนี้เป็นพิซซ่าค่ะพี่น้องพิซซ่าเจนะคะอันนี้เพราะว่าเราบ่กินเนื้อสัตว์นะคะอันนี้เป็นเจค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บเด้หิวกินผู้เดียวเลยนะคะเพราะว่า อ่า ผู้หนึ่งเพิ่นกินแล้วสามีเพิ่นกินแล้วค่ะเพิ่นบ่กินนำ กินผู้เดียวแล้วเบิดเลยเดะนี่ กินผู้เดียวเบิดบ่ เบิดอยู่ดอกเบิดคือเก่านะคะ พิซซ่าอร่อยอร่อยค่ะ พิซซ่าเห็ดมะเขือเทศนะคะ อันนี้น้ำมะนาวอร่อยนะคะ น้ำมะนาว น้ำผึ้งมะนาวแซ่บๆ กินเมิดอีหลีค่ะพี่น้อง แล้วแล้วเราก็กินอิ่มแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วก็สิกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ